วันนี้ว่าจะมานั่งส่องพระสมเด็จให้เพื่อนๆดูเนาะว่าการที่เราจะเริ่มต้นศึกษาพระสมเด็จวัดระฆังนะเราควรที่จะมีพระสมเด็จที่หลวงปู่นาควัดระฆังสร้างนะครับ อย่างน้อยก็คือหลังตราแผ่นดินเนี่ยเป็นตัวที่จะช่วยชี้ชัดฟันธงไว้ว่า สูตรเนื้อหาของวัดระฆังเป็นเช่นไรนะครับสูตรนี้นี่ได้มาจากอาจารย์อาริยะนะครับ ซึ่งก็เป็นหนึ่งในสมาชิกแฟนเพจของพระหลุดจำนำแล้วก็ อาจารย์โอ๊ตบางแพนะครับ ที่มาช่วยในการขยาย ความรู้เทคนิคในการเรียนรู้ดูพระ เพราะว่า ของ หลวงปู่นาคของหลวงปู่หินเนี่ยจะมีความใกล้เคียงกันนะครับ ก็ไม่รู้ว่า ใครจะเป็นศิษย์ รุ่นพี่รุ่นน้อง แต่เท่าที่เราทราบนะครับ ก็คือว่าหลวงปู่นาคท่านได้รับการถ่ายทอดวิธีในการสร้างพระเนี่ยจากสมเด็จพระพุทธโฆษาจารย์เจริญ ซึ่งสมเด็จพระพุทธโฆษาจารย์เจริญเนี่ยเป็นศิษย์ก้นกุฏิก็คือเรียกว่าเป็นลูกศิษย์รูปสุดท้ายของสมเด็จพุทธจารย์โตพรหมรังสี ก็คือว่าอยู่ในช่วงที่ทันเห็นหน้ากัน นะครับ อันนี้แหละ คือ กุญแจสำคัญที่จะช่วยให้เรา ค้นหาความจริง เพราะว่าหลังจากหลวงปู่นาคเนี่ยก็เป็นหลวงพ่อละมูลใช่ไหม เอ่อพระครูพระครูละมูลก็คือ ไอ้เรื่องประวัติเนี่ย เราค่อยไปหา แต่ สิ่งสำคัญที่สุดก็คือว่าเราต้องรู้จักพระแท้แน่ พระแท้ของวัดระฆังที่เราสามารถจะสืบค้นแล้วก็เอามาศึกษาได้ในตอนนี้ก็คือว่า พระของหลวงปู่นาคนะครับ คือคือ จะว่าไปแล้วเราเล่นพระเก่านะครับ พระก่อนปี สองพันห้าร้อย นะครับ จะเป็นพระเก่า ส่วนพระหลังปี สองพันห้าร้อย เนี่ย กระบวนการผลิตมันจะเป็นแบบใหม่แล้วนะ มันจะทำให้เราแยกได้ แต่ทีนี้ลองมาชมกันนิดนึงนะครับ ก่อนที่ฝนจะมาฟ้าจะมืด <laughs> นี่คือสมเด็จหลังตราแผ่นดินนะครับ อ่า ผมจะมีอยู่สาม สามองค์ เนื้อเดียวกันนะครับ แต่ว่าสามเขาเรียกว่า อะไรอ่ะ สามสภาพ เออ นี่ เห็นไหมว่า กระบวนการผลิตก่อนที่จะเป็น สองพันห้าร้อย เนี่ย นี่เป็นการผลิตระหว่างอัตโนมือ ก็คือว่าบล็อกแม่พิมพ์เนี่ยจะมีการพัฒนา ที่แตกต่างไปจากพระดั้งเดิมแล้วนะครับ คือเส้นซุ้มเนี่ย จะมีความใหญ่ตั้งฉากขึ้นมานะครับ แล้วการกดพระเนี่ย จะไม่ใช่กระบวนการผลิตแบบมือทำทั้งระบบ เพราะว่า แม่พิมพ์เนี่ยจะเป็นแม่พิมพ์ที่ จะบอกเพื่อนๆว่าไงอ่ะก่อนจะพัฒนามาเป็นแม่พิมพ์ปัจจุบันเนี่ยนะและการกดพระเนี่ยพอเขากดด้วยเครื่องมือนะไม่ได้ว่าไม่ได้กดด้วยมือเนี่ย ผนังพื้นผนังเนี่ยมันจะมีความเรียบตึงใช่ไหม แต่ สิ่งหนึ่งที่จะทำให้เราเห็นเอกลักษณ์ของพระหลวงปู่นาคเก้าห้าเนี่ยก็คือว่าลักษณะของการตัดขอบนะครับ เขาใช้ตัดมือนะครับเพราะฉะนั้น นี่คือลักษณะเด่นที่เราจะเห็นในพระสมเด็จวัดระฆังเก้าห้าหลวงปู่นาค เห็นไหมครับถ้ามองด้วยตาเปล่าเราก็จะรู้แล้วว่าลักษณะของการตัดมือ และโดยเฉพาะอย่างยิ่ง เนื้อหาความเก่าเนี่ย เราตีเอาซะว่านี่คือเนื้อหาของพระปีเก้าห้าใช่ไหมครับเห็นไหมว่าลักษณะของการตัดมือเนี่ย เป็นอัตโนมือนะเพราะว่าแม่พิมพ์เนี่ยก่อนที่จะพัฒนามาเป็นแม่พิมพ์แบบยุคใหม่ แต่ลักษณะของพระเนี่ยก็ยังไม่ เห็นไหมว่า ความสูงต่ำนะของขององค์พระที่ เห็นไหม แต่ละองค์เนี่ย จะมีขนาดที่แตกต่าง จะมีขนาดที่แตกต่าง แต่ ลักษณะของการ ตัดข้างนี้เป็นการตัดมือมันเลยทำให้เราเข้าใจถึงว่ากระบวนการผลิตของพระ หลวงปู่นาคเนี่ย มีวิวัฒนาการเห็นไหมว่าแม่พิมพ์เนี่ย พิมพ์มันเส้นเส้นซุ้มเนี่ยถูกกดลงไปอย่าง อย่างแรงใช่ไหมมันเลยทำให้พระแน่น แต่แบบนี้เนี่ย แม่พิมพ์แบบนี้เนี่ยจะเป็นแม่พิมพ์แบบ ดั้งเดิมก่อนที่จะมาเป็นแม่พิมพ์แบบนี้ที่พัฒนามาอีกระดับหนึ่งแสดงว่าจะมีการใช้แม่พิมพ์หลายตัวนะครับเห็นไหมว่าเพื่อนๆเห็นไหมว่าเส้น เส้นซุ้มเนี่ยจะไม่ได้ตั้งฉากเหมือนกับที่ องค์องค์แรกนี้ แล้วเดี๋ยวอีกองค์หนึ่ง ลักษณะของเส้นซุ้มแบบนี้นี่เพื่อนๆจะเห็นในพระสมเด็จ วัดปราสาทปุญญวาสเหมือนกันเพราะว่า สันนิษฐานนะว่าน่าจะถอดพิมพ์มาจากพระแบบนี้แหละนะครับของหลวงปู่นาค คือเพื่อนๆเคยได้ยินไหมว่า พระแท้ เอาพระเก๊ไปถอด อ่าเป็นเรื่องตลกใช่ไหมเออแต่ผมว่ามันไม่ตลกหรอกมันอยู่ที่ความรู้ความเข้าใจของของคนที่เขาจะมาแนะนำ คือนิรันดร์คนพันเอ็กเนี่ย เน้นในเรื่องของการแนะนำให้เพื่อนๆเนี่ยสามารถจะเรียนรู้ดูเองได้และเราก็จะมีความสุขทุกครั้งที่ได้พระมาใช่ไหมครับคือความสุขของคนเล่นหาสะสมเนี่ยก็คือว่า ดูเป็นใช่ไหมดูออกบอกได้อธิบายเป็น เห็นไหมว่า กระบวนการผลิตเนี่ย แม่พิมพ์ขนาดของพระ มันไม่มีมาตรฐานไงครับเพราะฉะนั้น การที่เราจะรู้ว่าพระองค์ไหนแท้หรือไม่แท้เนี่ย มันมีองค์ประกอบอยู่ไม่กี่อย่างนะครับดูที่ว่ากระบวนการผลิต เห็นไหมว่ากระบวนการผลิตแบบนี้เหมือนกันตรงที่ว่าเป็นการตัดมือ ก็อยู่ในยุคเดียวกัน เนี่ยลักษณะของพระตัดมือ ถ้าเรามีหลายๆองค์เนี่ยเราก็จะเข้าใจใช่ไหมครับว่าการตัดมือเป็นยังไงแล้วพระเก๊ มันก็ไม่เป็นแบบนี้เพราะว่าพระเก๊เนี่ยแม่พิมพ์เนี่ยมันจะเป็นแม่พิมพ์แบบมาตรฐานแล้ว กระบวนการผลิตแบบยุคใหม่แล้วนะครับแล้วทีนี้ นี่อย่างนี้ นี่เป็นการ ศึกษา เนื้อ ฝนมาแล้ว เนี่ย เห็นไหมว่าเนื้อพระของวัดระฆังเก้าห้าของหลวงปู่นาคเนี่ยสูตรเนื้อเขาจะ คือถ้าเราเข้าใจแล้ว มันจะง่าย แล้วดูสิว่านี่ไงการตัดมือ เห็นไหมว่าลักษณะของการตัดมือ มันจะทำให้เรา จัด ลำดับได้ว่าพระนี้อยู่ในประเภทไหน เห็นไหมครับกระบวนการผลิตของพระตัดมือ สวัสดีครับท่านจุกหลานอาชายอันนี้ก็คือ พระ พิมพ์มาตรฐานของหลวงปู่นาคนะครับพิมพ์เทวดา คือมันมองไม่ค่อยเห็นนะครับไอไออะไรนะคอมเมนต์นะครับอ่าเห็นไหม พอเราดูเรารู้ว่าเนื้อหาสูตรเขาเป็นยังไงแล้วมันจะทำให้เราเริ่มพัฒนากันไปว่าเราจะไปหาพระเก่ากว่านี้ได้ยังไงใช่ไหมอย่างวันนี้เนี่ย นี่ นี่พระมรดกตกทอดตกย่างมา เนี่ยเนื้อหาความเก่าแบบนี้ โอ้โห ถ้าอธิบายเหมือนที่พูดถึงไอ้แม่พิมพ์เนี่ย เพื่อนๆเห็นไหมว่าเส้นซุ้มลักษณะของเส้นซุ้มเนี่ยเห็นไหม ลักษณะเส้นซุ้มเนี่ยเป็นการพัฒนามาเป็นเส้นซุ้มแบบยุคใหม่แต่เนี่ยลักษณะของการสร้างพระเนี่ย โดยส่วนตัวผมผมมองว่าองค์นี้เป็นองค์ที่ไม่ตัดปีกใช่ไหม แล้วจะอยู่ในช่วง สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบ กว่าๆนะครับ แต่ ผมก็ไม่อยากจะชี้ชัดฟันธงไปเลยเอาเป็นว่าใครศึกษาแบบไหนก็ เก็บแบบนั้นนะครับอ่าโอโอผมว่าเดี๋ยวพรุ่งนี้ผมจะเอาองค์นี้มารีวิวอีกครั้งหนึ่งดีกว่าเพื่อได้เห็นความงามองค์นี้เนี่ย เรียกว่าอะไรนะ คล้ายๆกับเปลือกไข่ไข่กาใช่ไหม เออ แล้วก็เป็นพระที่เคยผ่านการ ลงรักมาแล้วนะครับ อ่า ลงรักมาแล้ว แล้วก็พอล้างรักออกไปเนี่ย เขาก็จะเกิดคราบที่มาเรียกว่าไอสารักเนี่ยติดอยู่ อ่า เดี๋ยวจะรีวิวองค์นี้ให้ดูอีกทีหนึ่งนะครับ องค์นี้ก็คือว่า เรียกว่าไม่ได้ตัดปีกใช่ไหม อืม โอ้ย โอเค โอเค ฝนมาแล้วผมต้องขอลาไปก่อนแล้วนะครับ แล้วพบกันใหม่ครับ สวัสดีครับ